Prince Noah and the Quest for Happiness.
เจ้าชายโนอาห์กับการแสวงหาความสุข ในอาณาจักรแห่งหนึ่งชื่อว่าอาณาจักรแห่งรอยยิ้ม มีเจ้าชายชื่อว่าเจ้าชายโนอาห์ เขาเป็นที่รักของประชาชนทั้งหลายด้วยหน้าตาที่หล่อเหลา และใจดีที่ใส่ใจผู้อื่น แต่เจ้าชายกลับรู้สึกไม่พอใจและไม่สามารถหาความสุขที่แท้จริงได้ เจ้าชายโนอาห์ใช้ชีวิตอยู่ในวังที่หรูหรา มีทุกอย่างที่ต้องการ แต่เขากลับรู้สึกว่าชีวิตของเขาไม่มีความหมาย เขาเห็นว่าผู้คนในอาณาจักรทำงานหนักและมีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่าย แม้จะไม่มีความร่ำรวย แต่พวกเขากลับมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่แท้จริง วันหนึ่ง เจ้าชายโนอาห์ตัดสินใจที่จะออกจากวัง และเดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อค้นหาความสุขที่เขาไม่สามารถหาได้ในวัง เขาแต่งกายเป็นชาวบ้าน เพื่อให้ไม่เป็นที่สังเกต และเริ่มต้นการเดินทาง เมื่อถึงหมู่บ้าน เจ้าชายโนอาห์ได้พบกับผู้คนมากมายที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เขาเห็นเด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน และผู้ใหญ่ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข ในวันนั้น เขาได้ร่วมช่วยเก็บผักและผลไม้ไร่กับชาวบ้าน และได้เรียนรู้การทำอาหารแบบดั้งเดิมที่มีรสชาติอร่อย ระหว่างที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้าน เจ้าชายโนอาห์ได้รู้จักกับหญิงสาวชื่อลินลี่ เธอเป็นคนที่มีจิตใจดี และมีความฝันที่จะเปิดร้านขนมให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน ลินลี่สอนเจ้าชายโนอาห์เกี่ยวกับการทำขนม และทั้งคู่ก็ใช้เวลาร่วมกันทำขนมด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง วันหนึ่ง ในขณะที่พวกเขากำลังทำขนม เจ้าชายโนอาห์ถามลินลี่ว่า ทำไมเจ้าถึงมีความสุขอย่างนี้ ในเมื่อชีวิตของเจ้ามีความยากลำบากมากมาย ลินลี่ยิ้มและตอบว่า ความสุขไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่เรามี แต่มันคือการใช้ชีวิตร่วมกับคนที่เรารัก การแบ่งปันและช่วยเหลือกัน มันทำให้เรารู้สึกมีค่า คำพูดของลินลี่ทำให้เจ้าชายโนอาห์เริ่มเข้าใจความหมายของความสุขที่แท้จริง เขาเห็นว่าชีวิตในหมู่บ้านเต็มไปด้วยความรัก และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน เมื่อเวลาผ่านไป เจ้าชายโนอาห์ได้เห็นถึงความทุกข์ยากของชาวบ้านในฤดูเก็บเกี่ยวที่แย่ และเขาเริ่มรู้สึกถึงความรับผิดชอบต่อประชาชนของเขา ในที่สุดเจ้าชายโนอาห์ตัดสินใจที่จะกลับไปยังอาณาจักรของเขา แต่คราวนี้เขาจะนำความรู้ และประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มาปรับปรุงชีวิตของประชาชน เมื่อกลับถึงวัง เจ้าชายโนอาห์บอกพระราชา และพระราชินีเกี่ยวกับการเดินทางของเขา และเสนอให้มีการจัดตั้งโครงการช่วยเหลือชาวบ้าน เพื่อส่งเสริมการทำเกษตรกรรม เขาเริ่มใช้ทรัพยากรของอาณาจักรในการช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหาร และสนับสนุนการทำงานร่วมกัน พระราชาและพระราชินีเห็นความตั้งใจของเจ้าชาย และตัดสินใจสนับสนุนโครงการนี้ ในไม่ช้า เจ้าชายโนอาห์ได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ที่ชาวบ้านสามารถมาศึกษาเกี่ยวกับการเกษตร การทำอาหาร และการทำธุรกิจ เจ้าชายโนอาห์ยังได้จัดงานเฉลิมฉลองในทุกฤดูกาล เพื่อให้ชาวบ้านได้มีโอกาสพบปะ และแบ่งปันความสุขด้วยกัน งานเฉลิมฉลองเหล่านี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ การเต้นรำ และการแบ่งปันอาหารอร่อย ทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน เมื่ออาณาจักรเริ่มเจริญรุ่งเรือง ชาวบ้านมีความสุขและรู้สึกถึงความสำเร็จในชีวิตของตน เจ้าชายโนอาห์ได้กลายเป็นที่รักของประชาชนมากขึ้น เพราะเขาไม่เพียงแต่เป็นเจ้าชายแต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีของพวกเขา ในวันหนึ่ง ขณะที่เจ้าชายโนอาห์และลิลลี่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีร่มเงา เขาพูดว่า ขอบคุณเจ้าที่ทำให้ข้าเข้าใจความหมายของความสุข ข้ารู้แล้วว่าความสุขคือการแบ่งปัน และการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ลิลลี่ยิ้มและตอบว่า ความสุขจะไม่มีวันหมดถ้าเรายังแบ่งปันให้กัน และจากนั้นเจ้าชายโนอาห์ได้กลายเป็นเจ้าชายที่มีชื่อเสียงในฐานะ เจ้าชายแห่งรอยยิ้ม ที่นำความสุขมาสู่ทุกคนในอาณาจักร ความสุขที่แท้จริง มาจากการแบ่งปัน การอยู่ร่วมกับผู้อื่น และการทำสิ่งดีๆให้กับผู้คนรอบข้าง นั่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีค่า และมีความหมาย ขอขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ บ๊ายบาย